สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเราได้รับการตั้งค่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้ว เราได้ สาม ผ่านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะผ่านแรกก็คือ โฆษณา ใน stream หรือว่าคลิปยาวนะครับเพื่อนๆขาผ่านที่สองคือ โฆษณาในคลิปเรียวหรือว่าคลิปสั้นคลิปเรียวนะครับเพื่อนๆขา ผ่านที่สามคือ โบนัสประสิทธิภาพนั่นเองโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเนาะ นี่เลยครับเพื่อนๆค่ะได้สามผ่านเลยค่ะในตัวเดียวนะ ถ้าเราได้รับการตั้งค่า การสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วเนี่ย เราจะได้ผ่านทั้งสามอย่างนี้ที่ไหนพูดมาเนาะแต่สมมุติว่าถ้าเราผ่านมาแล้วเนี่ย เขาก็จะยกเลิกอันที่เราผ่านอันก่อนเขาจะยกเขาจะยกเลิกนะและเราก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างรายได้ได้อีก เพราะว่าเราเรามาสร้างรายได้ในตัวนี้แทนนั่นเองนะตัวนี้แทนนั่นเองนะคือมันรวมมันรวมกันทั้งสามอย่างเลยนะครับเพื่อนๆขาเนาะ และที่สำคัญคือเราต้องได้รับการรับเชิญค่ะเพื่อนๆค่ะรออย่างเดียวค่ะไม่มีกฎอะไรกติกาใดๆทั้งสิ้นได้แต่ รอการรับเชิญค่ะ